สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง สำหรับ อี พี นี้นะครับผมนะครับก็ยังอยู่ที่เมนซิงฟาร์มนะครับผมอ่านะครับบ้านโนนแดงนะครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง อี พี ที่สองหลังจาก อี พี ที่แล้วเบิ้งแม่บอกเพิ่นแล้วนะครับ อี พี นี้นะครับผลผลิตจากคอกจากฟาร์มอ่านะครับของเพิ่นครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีมาแบ่งนะครับมีแต่สวยๆงามๆทุกโตครับพี่น้องนะครับเบิ้งเนื้อหนังโครงสร้างแต่ละโตนะครับลำใหญ่ลำยาวนะครับคอกนี่เพิ่นใส่แต่น้ำเสื้อพอนอกดีๆดังๆเลยครับพี่น้องใครอยากได้ไม่ว่าจะเป็นเลือดร้อยอ่า เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม มีให้ชมครับพี่น้อง อี พี นี้เป็นงัวสาวพร้อมผสมแล้วก็งัวน้อยรุ่นยานมครับพี่น้องนะครับผมเอาก่อนไปรับชมให้ทีมงานเพิ่นผู้เพิ่นดูแลนะครับผมฝากช่องทางติดต่อจังหน่อยนะครับผมติดต่อเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ติดต่อเบอร์โทรนะคะ ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์สองสี่ ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ ค่ะ
ครับผมเอานะ
แล้วก็ ช่องทางทั้ง Facebook เนาะค่ะ เบญจรัตน์เมนซิงค่ะ
ครับผมอ่า add ไลน์เบอร์โทร
ค่ะ แอดไลน์เบอร์โทรนะคะ ศูนย์เก้าหก แปดหนึ่งศูนย์ แปดแปดห้าเก้า ค่ะ
ครับผมเอานะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ช่องทาง add ไลน์ได้พี่น้องนะครับผู้อยู่ต่างประเทศกับ add Facebook พูดคุยกันมาได้ครับพี่น้องนะครับผมต้นคลิปเข้ามาเบิ่งงัวสาวพร้อมผสมก่อนครับพี่น้องอายุกะยี่สิบเดือนนะครับถึงอ่านะครับสองปีครับพี่น้องนะครับกลุ่มนี้นะครับผมกะอายุนะครับยี่สิบเดือนถึงสองปีแล้วพี่น้องนะครับกับประมาณยี่สิบถึงยี่สิบสี่เดือนมาดูตัวแรกก่อนนะครับผมตัวแรกครับพี่น้องเบิ่งแต่สีนะครับโครงสร้างนี่มาดีเลยครับพี่น้องตัวแรกนะครับเอา อายุตัวนี้ประมาณสองปีนะครับประมาณสองปีก็คือพร้อมผสมเนาะก็คือเริ่มเป็นสัตว์แล้ว
ค่ะ แม่นค่ะ
ผู้เอาไปก็เอาไปจับสัตว์ผสมกันได้เลยครับพี่น้องส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับเขาเป็นวัวเลือดร้อยหรือ เอฟ หนึ่ง นะครับ
เอฟ หนึ่ง ค่ะ
อ่า เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้องนะครับลูกสาวของพ่อ
ล็อกกี้อัลเมอร์ค่ะ
อ่าล็อกกี้อัลเมอร์สามเก้าหนึ่งครับพี่น้องนะครับเอานี่ครับพี่น้องใบเพชรล็อกกี้อัลเมอร์สามเก้าหนึ่ง เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้องนี่ครับใบเพชรดีกรีของเขานะครับ เอานะครับสำหรับผู้สนใจนะครับเอาตัวแรกนี่เปิดไว้ที่
ห้าหมื่นสี่พันค่ะ
ห้าหมื่นกับอีก สี่พัน บาทครับพี่น้องนะครับ เอฟ หนึ่ง นะพี่น้องนะครับห้าหมื่นสี่ นะครับผมห้าหมื่นสี่พร้อมผสมครับพี่น้องยี่อ่ายี่สิบสี่เดือนนะครับอายุยี่สิบสี่เดือนนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับตัวแรกผ่านไปสำหรับผู้หางวดสาวด้วยครับพี่น้อง ต้องมีตัวถือใจแน่นอนนะครับอย่าลืมเบิ้งจนจบคลิปให้ผมจังหน่อยครับเพราะว่าผมว่าถ้าพี่น้องหางวดเลี้ยงนะครับต้องเบิ้งคลิปนี้เลยครับพี่น้องเอาต่อไปตัวนี้เป็นเลือดร้อยครับพี่น้องกับผมเห็นแต่ที่แรกก็ถือว่าสะดุดตาสำหรับตัวนี้เลยไผกำลังหาแม่บอกเลือดร้อยครับพี่น้องตัวนี้ผมว่าอยู่ในเกรดที่พี่น้อง อ่านะครับควรจะพิจารณาเลยครับพี่น้องแม่นี่นะครับผมเป็นวัวสาวนะครับ ลูกสาวของพ่ออ่าลูดอฟแปดห้าหนึ่งนี่ใบเพชรบีกีครับพี่น้อง อ่าลูดอฟแปดห้าหนึ่งเลือดร้อยนะครับสายล่างเป็น ซี วาย ศูนย์เก้าหกแม่เขาเป็น ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับพี่น้อง อ่านะครับผมตัวนี้สำหรับใครสนใจส่วนสูงแม่นี่ผมว่าแตะร้อยห้าสิบเลยด้วยครับพี่น้องนะครับแตะร้อยห้าสิบแล้วนะครับ เอาอายุกับประมาณสองปีดีละพี่น้องเป็นสัตว์อ่านะครับจับสัตว์ก็ได้ผสมได้เลยโครงสร้างดีใหญ่ลำยาวนะครับผมตัวนี้เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับเลือดร้อย เอาฟังราคาเปิดนะครับเปิดไว้ที่
ค่ะ เปิดไว้ที่ หกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ
หกหมื่นสี่พัน บาทครับพี่น้อง หกหมื่นสี่พัน ราคานี่ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องนะครับผมว่าตัวนี้งามอยากให้พี่น้องมาเห็นนะครับผมคนไทยว่างามนะครับผมหาถามผมว่าบาวาที่ตัวไหนเป็นที่ว่ามักในคลิปนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นเลือดร้อยพร้อมแล้วพี่น้องนะครับ หกหมื่นสี่พัน บาทต่อรองได้ครับพี่น้องเอานะครับสองสาวผ่านไปพี่น้องเอาตัวแรกอ่านะครับเป็นงัวเอฟครับพี่น้องตัวที่สองนี่เป็นเลือดร้อยนะครับโค้งสร้างสูงใหญ่ราคานี่พ่อเอาไปเลี้ยงยังต่อรองกันได้อีกครับพี่น้องอ่าตัวต่อไปตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง ตัวเขาเองเป็นลูกของอ่าลูดอฟแปดห้าหนึ่งครับพี่น้อง เอฟ หนึ่ง ลูกลูดอฟแปดห้าหนึ่งครับพี่น้องพร้อมใบเพดิกรีนะครับผมเอานะครับตัวนี้ก็ สองปีกว่าแล้วนะครับสองปีกว่าแล้วครับพี่น้องนะครับนี่ ผู้ใดสนใจอยากจะได้ไปอ่านะเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับตัวนี้เป็นวัวสาวนะครับยังไม่เคยมีอ่าการผสมมาก่อนนะครับตัวนี้เปิดไว้ที่
ห้าหมื่น บาทค่ะ
หาหมื่นถวนๆครับพี่น้องตัวนี้ เอฟ หนึ่ง นะครับหาหมื่นถวนๆเลยนะครับ เอฟ หนึ่ง
ตัว
นะ
ตัวนี้ผสมล็อกกี้อาร์เมอร์ล้อตรวจทองครับ
อ่ะอ๋อตัวนี้ผสมล็อกกี้เอาเมอร์ลอดตัวทองครับเอานี่ครับน้องไส้ผู้เพิ่นดูแลอยู่ด้านหลังผมนี่พี่น้องนะครับลูกสาวลูดอฟแปดห้าหนึ่ง เอฟ หนึ่ง ผสมล็อกกี้อัลเมอร์สามเก้าหนึ่งรอตรวจท้องอันนี้เอาไปรุ่นเอาหาหมื่นทวนทวนพี่น้องนะครับผมเบิ้งเลี้ยวให้ฟ้าโทมาผมว่างามครับเบิ้งครับตัวเลือดร้อยนี่ครับพี่น้องที่ผมเชียร์นี่เพิ่นยืนงามๆให้เบิ้งแล้วพี่น้องนะครับตัวนี้ก็หกหมื่นสี่ครับพี่น้องอู้งาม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 นะครับสามตัวผ่านไปนี่คือผลผลิตจากเมนซิงฟาร์มครับพี่น้องนี่คือความสุขคนเลี้ยงงัวครับพี่น้องเพิ่นแบ่งก็คืออ่าให้พี่น้องเฮาได้เอาไปต่อยอดเอานะครับผมต่อไปนะครับเลือดร้อยนะครับลูกสาว วี แปด สอง เจ็ดสองสี่ทับแปดครับพี่น้องนะครับสาย วี แปดสามแปดศูนย์ สายล่างเป็น ซี วาย ศูนย์เก้าหก ตัวนี้เลือดร้อยครับพี่น้องนะครับผมอายุกับสองปีนะครับส่วนสูงอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดได้ครับพี่น้องประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเป็นงัวสาวครับพี่น้องตัวนี้ เอาเลือดร้อยด้วยครับพี่น้องตัวนี้เปิดไว้ที่
หกหมื่นสี่พันบาทค่ะ
หกหมื่นสี่ครับพี่น้องเอาเลือดร้อยแม่สาวพร้อมผสมหกหมื่นสี่นะครับผม เอฟ หนึ่ง ผสมให้แล้วล่อตัวทองห้าหมื่นทวนๆครับพี่น้องนะครับเลือดร้อยนะครับพร้อมล่อผสมเลยพี่น้องเป็นสัตว์แล้วนะครับหกหมื่นสี่นะครับตัวนี้เป็นงัว F นะครับผมลูกล็อกกี้เอามือสามเก้าหนึ่งเปิดไว้
เปิดไว้ห้าหมื่นสี่ค่ะ
ห้าหมื่นสี่ครับพี่น้องนะครับผมเอานะครับต่อไปนะครับเบิ้งสาวอ่าสาวหน่อยครับพี่น้องมาที่นี่อ่ารุ่นหน่อยครับพี่น้องนะครับรุ่นอายุปีนิดๆครับพี่น้องเดี๋ยวไปชมกันนะครับสำหรับผู้มักสนใจตัวใดกับเบิ้งให้เจ้าคลิปได้พี่น้องเดี๋ยวไปชมกันครับผม เอาครับผมว่าสิไปเบิ้งวัวสาวเดี๋ยวเพิ่นเอามีแม่ท้องแม่นึงนะครับตัวนี้เป็นวัวอ่านะครับ เอฟ สอง ครับพี่น้องเป็นลูก วี แปด เจ็ดสอง สี่ทับแปดครับพี่น้องสายราง ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับผมตัวนี้นะครับส่วนสูงประมาณอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบวกนะครับสถานีตอนนี้ท้องกับ
แมคโดนัลด์ค่ะ
เจ้าแมคโดนัลล์ครับพี่น้องโมเรโนแมคโดนัลล์นะครับผมกับเป็นพอพันธุ์อ่านำเข้าจากต่างประเทศครับพี่น้องเจ้าแมคโดนัลล์อันนี้ประกันทองด้วยครับพี่น้องเจ้าเดือนแล้วครับในท้อง
หกเดือนครับ
กี่เดือน
หกเดือนนะครับในท้องท้องหกเดือนเปิดไว้ที่เท่าไหร่นะครับ
ห้าหมื่นค่ะ
ห้าหมื่นทวนทวนอันนี้ประกันทองครับพี่น้องเอา เอฟ สอง นะครับประกันทองห้าหมื่นครับพี่น้องทองกับเจ้าแมคโดนัลล์เป็นพอพันธุ์ระดับแกรนด์แชมป์นะครับจากอเมริกานะพี่น้องนะครับพอพันธุ์ในทองเขาตัวเขาเองก็เป็นสาย วี แปด ครับพี่น้องนี่ครับห้าหมื่นเส้นหลังตรงเปี้ยครับพี่น้องเบิ้งโครงสร้างเนื้อหนังมาดีครับพี่น้องมักสนใจฝ่าวโทรมากครับพี่น้องงามๆแบบนี้จากเมนซิงฟาร์มครับพี่น้องเป็นผลผลิตจากคอกจากฟาร์มเพิ่นเลยนะครับเอาไปใส่ขุมสวยๆครับพี่น้องเบิ้ง นะครับ โครงสร้างลำยาวยืนดีครับพี่น้องเบิ้งเลี่ยมตนเลี่ยมโตนะครับอันนี้ขุมเพิ่นบ้านได้ใส่ได้พี่น้องใส่ขุมนี่แหงงามครับเบิ้งบาดยาง เอานี่เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งผมเชื่อให้เอาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นประกันทองให้เรียบร้อยนะครับทองจากโมเรโนเอาต่อไปนะครับไปดูอ่ากลุ่มที่เป็นรุ่นยานมนะครับแล้วก็รุ่นอ่างัวสาว อีก อ่านะครับพวกนึงนะครับผมอันนี้โย่งไว้ให้เรียบร้อยนะครับมาดูตัวแรกก่อนนะครับเอาตัวนี้เป็น เอฟ สอง ครับพี่น้องแม่นี่ เอฟ สอง ลูกสาวพ่อไหนครับตัวนี้
วี แปด ค่ะ
ลูกสาวเจ้า วี แปด
วีแปด เจ็ดสองสี่ทับแปด
อ่านะครับผมเอานะครับ วี แปด เจ็ดสองสี่ทับแปดนะครับอ่า วี แปด เจ็ดสองสี่ทับแปดนะครับอายุกี่เดือนแล้วนะครับ
อายุ อายุยี่สิบสองเดือนค่ะ
อ่ายี่สิบสองเดือนนะครับยี่สิบสองเดือนคือตัว
ค่ะ
ตัวนี้หรือตัวนี้ครับ
ตัวนี้ค่ะ
เบิ้งว่าทองแล้วนะครับผมบาที่นี่มาเบิ้งสาวหน่อยครับพี่น้องบาที่นี่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมอ่าเป็นลูกสาวของพ่อไหนนะครับ
ค่ะโมเรโนสิบเอ็ดทับหนึ่งค่ะ
อ่าโมโมเรโนนะครับผม สิบเอ็ดทับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับผมตอนนี้ก็อายุประมาณอ่าสิบสี่ เดือนนะครับ สิบสี่ สิบห้า เดือนแล้วพี่น้องนะครับตัวนี้เป็น เอฟ สอง นะครับเปิดไว้ที่เท่าไหร่นะครับ
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทค่ะ
สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับพี่น้องส่วนสูงกับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบได้อยู่นะครับผมอ้าวตัวต่อไปตัวนี้เป็นอ่าเท่าโบสครับพี่น้องเท่าโบสตัวนี้เป็นเลือดร้อยเนาะอ่าเลือดร้อยยังพันได้ส้นจกครับพี่น้องยังพันได้ส่งไปจดนะครับผมพันได้ไปส่งจดลูกสาวของพ่อ
ตัวใดตัวนี้ป่ะคะ
ครับผม เอานะครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นเป็น เอฟ สอง ค่ะ
อ๋อตัวนี้เป็น เอฟ สอง ยังไม่ส่งจดนะครับผมตัวนี้
ค่ะ
เอฟ สอง พันได้ส่งจด อาอายุจักเดือนนะครับผมโดยประมาณกับอ่าสิบห้าเดือนครับพี่น้องสิบสี่ สิบห้าเดือนได้นะครับสาวน้อยนะครับ เอฟ สอง นะครับลูกของพ่อไหนนะครับ
สิบเอ็ดเอ่อโมเรโนสิบเอ็ดทับหนึ่งค่ะ
โมเรโนสิบเอ็ดทับหนึ่งเปิดไว้ที่
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท
สามหมื่นสี่พัน ครับพี่น้องนะครับผมราคาพอๆกันเนาะนะครับสองตัวนี้ราคาพอๆกันนะครับหรือไผ่มักเท่าโบสแบบใหญ่แบบเงาเลยครับพี่น้องนะครับเท่าโบสแบบใหญ่แบบเงาลูกสาวของ
ค่ะ
วี แปด เจ็ดสองสี่ทับแปดนะครับตัวนี้อายุประมาณสิบแปดเดือนนะครับผมสิบแปดเดือนได้ครับพี่น้อง ส่วนสูงกับอายุร้อยอ่านะครับผมตีร้อยสี่สิบห้าบวกไปหาร้อยสี่สิบเจ็ดเลยครับพี่น้องนะครับอ้าวนี่ครับใบเพดิกรีเป็น เอฟ สาม นะครับตัวนี้เป็น เอฟ สาม เท่าโบสครับพี่น้องนะครับ เอฟ สาม เท่าโบสนะครับไผ่มักสไตล์นี่ครับพี่น้อง อ่าเท่าโบสนะครับกระต่ายหมอนี่แหละพี่น้องนะครับสีเข้มๆเลยเอาไปจับสัตว์ทับเลยเลยครับพี่น้องสิบแปดเดือนแล้วอีก สองสาม เดือนก็ได้ผสมแล้วเปิดไว้ที่เท่าไหร่นะครับ
เปิดไว้ที่เท่าไหร่
นะครับเอาราคาเปิดไว้ที่
สามหมื่นเจ็ดค่ะ
สามหมื่นเจ็ดพัน บาทตัวนี้พ่อเอาครับพี่น้อง สามหมื่นเจ็ดพัน ราคานี่ครับเพียงพี่น้องมาต่อสกอนได้ครับพี่น้องอันนี้คือผมว่าผมกับมักสไตล์นี้อยู่นะครับขันพี่น้องมักน้ำกะมาต่อรองกับเพิ่นเอานะครับมักสนใจ นะครับเอา ตัวต่อไปครับพี่น้องบาทที่นี่นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นไล่ออกมาโชว์งามๆนะครับเอามักรุ่นอ่านะครับสิบ สี่สิบห้าเดือนรุ่นอ่าในสี่สิบห้าเดือนสองตัวนี่ครับพี่น้อง สามหมื่นสี่พัน นะครับเอาตัวนี้ก็สามหมื่น อ่านะครับกว่าๆขึ้นกันนะครับให้มาต่อรองเอา นะครับต่อไปเดี๋ยวไปเบิ่งอีกเรื่องเลือดลอยครับพี่น้องมันนี้มีเลือดลอยรุ่นยานมมีอีกหลายตัวนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับผม
ค่ะ
อ่ะครับผมมาเบิ้งตัวสุดท้ายครับพี่น้องมาที่นี่เบิ้งกันมายาวๆแล้วพี่น้องนะครับมาทิมท้ายด้วยตัวนี้เป็นเลือดร้อยนะครับเป็นวัวสาวอายุประมาณ สิบหก สิบเจ็ด เดือนนะครับ สิบหก สิบเจ็ด เดือนครับพี่น้องนะครับเป็นลูกสาวของ
ลูดอฟ
ลูดอแปดหาหนึ่งครับพี่น้องนะครับลูดอแปดหาหนึ่งเลือดร้อยนะครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวเพิ่นตีเบอร์ส่งจดให้นะครับ
แปดห้าหนึ่ง
นี่ครับ เป็นลูกสาวของลูดอแปดห้าหนึ่งราคาเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
สี่ หมื่นห้าค่ะ
สี่หมื่นหาราคาห้องต่อรองได้ครับพี่น้องนี่ครับ ส่วนสูงกับอายุเล่าๆอ่าร้อยสี่สิบได้ครับพี่น้องร้อยสี่สิบได้นะครับลูกสาวลูดอฟแปดห้าหนึ่งนะครับโอ้หลากหลายครับพี่น้องมื้อนี้ถือว่าเป็นผลผลิตจากคอกจากฟาร์มเพิ่นเลยนะครับถือว่าหลากหลายเลยมื้อนี้สำหรับใครมักสนใจแต่ละโตครับพี่น้องว่าว่าจะเป็นแต่ต้นคลิปงัวสาวพร้อมผสม หรือว่างัวสาวที่ผสมติดทองแล้วหรือว่ากำลังรุ่นทองคอกนี้เพิ่นมีให้เลือกเรียกว่าเอารุ่นแบบยานมในคลิปนี้นะครับพี่น้องที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับมักตัวใดมาต่อรองเอาราคาห้องต่อรองได้ทุกโตนะครับอยู่นี่เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็ครับ
ค่ะ ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์สองสี่ ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์
ครับผมเอา
และ
add ไลน์เบอร์โทร
add ไลน์เบอร์โทร ศูนย์เก้าหก แปดหนึ่งศูนย์ แปดแปดห้าเก้า
ครับผม Facebook นะครับผม
เฟซบุ๊ก เบญจรัตน์เมนซิง
อ่ารายละเอียดผมขึ้นให้เด้อครับพี่น้องนะครับผมเอานะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ถือว่าให้เบิ้งแบบเต็มอิ่มเลยครับพี่น้องไผมักงัวน้อยอยากได้หลายโตอยากจะเริ่มเลี้ยงเบิ้งช่วงแรกนี่บ่ทันได้มีหยังเฮ็ดแล้วให้แล้วหน้าแล้วนะครับพอมีเงินจากก่อนบ่หลายก็อยากได้งัวไปเลี้ยงก็มาต่อเพิ่นเอานะครับอยู่นี่บ่ว่าจะเป็นเลือดร้อยงัวเอฟครับพี่น้องมาพูดมาคุยกันได้นะครับที่เม่นซิ่งฟาร์มนะครับอ่าเป็นงัวที่ถือว่าเลี้ยงเองนะครับผสมบีดเองนะครับลูกโตมาจากคอก หลายโตอาจจะยังไม่ได้เต็มนะครับพี่น้องเนื้อยังไม่ได้เต็มนะครับผมอ่าจังจังลูกของเลดแมนนี่แหละพี่น้องผมอยากให้เห็นนะครับกระดูกกระเดี่ยวโครงสร้างดีที่เหลือถ้าพี่น้องเติมเนื้อเข้าไปจักน้อยครับพี่น้องนะครับผมบอกเลยว่าแม่นี่ก็ถือว่าบ่แพ้ไผคือกันนะครับสำหรับลูกเจ้าเลดแมนนะครับโครงสร้างใหญ่ๆอย่างสี่นะครับผมเอามักสนใจแล้วอย่าขึ้นให้ครับพี่น้องสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับวันนี้บ้าวาที่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องนะครับผมบ่ว่าจะเป็น อี พี หนึ่ง อี พี ที่สองที่มาเยี่ยมเมนซิ่งฟาร์มนะครับใครอยากจะแบบเหมาคอกนะครับมาเอาอยู่นี่เลยก็ได้ครับพี่น้องนะครับอยากซื้อแบบเหมาคอกนะครับบ่ว่าจะเป็นงัวเอฟหรือเลือดลอยนะครับผมทุกตัวอยู่นี่มีราคาอ่านะครับที่ยังต่อรองกันได้อีกหลายนะครับ อี พี นี้ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณนะครับผมเนี่ยทีมงานดูแลครับพี่น้องนะครับเอาจากลาพี่น้องมาเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ